คือโจทย์ข้อนี้ให้มาว่าเนื้อปลา100 กรัมมีปรอทอยู่ 0.2 ส่วนในล้านส่วน โจทย์หาว่ามีกี่อะตอม เราต้องเริ่มจากว่าหาอะตอมของปรอทที่ 0.2 กรัมใน 1 ล้านกรัมเราใช้ factor เปลี่ยนหน่วย ก็จะได้ว่า 0.2 กรัมของปรอทเท่ากับ 0.2 กรัมของปรอทคูณกับ 1 โมลของปรอทหารด้วย 200 กรัมของปรอทคูณกับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมของปรอทหารด้วย 1 โมลของปรอทเราก็จะได้คำตอบเป็น 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 20 อะตอมของปรอท ทีนี้คำตอบตรงนี้ที่หามาได้มันคืออะตอมใน 1 ล้านกรัม แต่ว่าโจทย์ถามแค่ 100 กรัม เราต้องเอาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ต่อ ก็จะได้ว่า 10 ยกกำลัง 6 กรัม มีปรอท 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 20 อะตอม ถ้า 100 กรัม จะมีปรอท 6.02 คูณ 10 กำลัง 20 อะตอม หารกับ 10 ยกกำลัง 6 กรัม คูณกับ 100 กรัม ก็จะได้ว่ามีทั้งหมด 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 16 อะตอม คำตอบข้อนี้ก็จะอยู่ที่ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 16 อะตอม เป็นอะตอมของเนื้อปลาที่อยู่ใน 100 กรัม
จากโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ ออกซิเจนกี่กรัมจึงจะมีจำนวนอะตอมเท่ากับ 54 กรัมของธาตุวิเคราะห์นะคะ คือ C 54 กรัม เท่ากับ O กี่กรัม ซึ่ง C มีมวลโมเลกุลเท่ากับ 12 กรัม O มีมวลโมเลกุลเท่ากับ 16 กรัม ใช้สูตรนะคะจำนวนโมลเท่ากับมวลที่เป็นกรัม หารด้วยมวลอะตอม จะได้ว่า C เท่ากับ 54 กรัม หารด้วย 12 O เท่ากับ x กรัม หารด้วย 16 ซึ่งถ้าจำนวนโมลเท่ากันมวลอะตอมก็จะเท่ากันด้วยนะคะ ก็จะได้ว่า x กรัม ส่วนด้วย 16 เท่ากับ 54 กรัม ส่วนด้วย 12 จะได้ x เท่ากับ 72 กรัมนะคะ ดังนั้นออกซิเจน จะเท่ากับ 72 กรัม ออกซิเจน 72 กรัมถึงจะมีจำนวนอะตอมเท่ากับ 54 กรัมของธาตุ C ค่ะ
โดยโจทย์ปัญหาข้อที่ 3 นะคะ คือแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์จำนวน 2 โมลจะมีปริมาตร TSTP เท่าไรค่ะ โดยสามารถแก้ได้จากสูตรโมลเท่ากับ V ส่วน 22.4 ค่ะ โดยโจทย์ให้โมลมานะคะก็คือแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์มีจำนวน 2 โมลค่ะ สามารถแทนได้ในสมการเท่ากับ 2 เท่ากับ V ส่วน 22.4 ค่ะ แล้วก็ย้ายข้างสมการได้เท่ากับ V เท่ากับ 2 คูณ 22.4 ค่ะ แก้สมการได้เท่ากับ 2 คูณ 22.4 จะได้เท่ากับ 44.8 ค่ะ โดยหน่วยปริมาตร TSTP ก็จะเท่ากับลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ ก็จะสรุปได้ว่าแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์จำนวน 2 โมลจะมีปริมาตร TSTP เท่ากับ 44.8 ลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ
วันนี้จะมาทำโจทย์ปัญหานะครับ ก็คือโจทย์มีว่าจงหามวลอะตอมของธาตุคาร์บอนที่มี 2 ไอโซโทปตามผลการทดลองในตารางนะครับ ก็คือเขาให้ C มา 2 ตัวนะครับ แล้วก็บอกปริมาณมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ให้มวลมา อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเราต้องหามวล 1 อะตอมก่อนนะครับ เท่ากับสูตรก็มีว่า summation เปอร์เซ็นต์คูณด้วยมวล หารด้วย 100 เท่ากับ 89.98 คูณ 12.00 อันนี้เรามี C 2 ตัวนะครับ ก็คือเอา C 2 ตัวเนี่ยมาบวกกัน 1.11 คูณ 13.003 หารด้วย 100 เท่ากับคำตอบก็จะออกมาที่ 12.01 นะครับ หน่วยเป็น AMU พอได้มวล 1 อะตอมแล้วนะครับ เราก็ไปหามวลอะตอมต่อ มวลอะตอมเท่ากับมวล 1 อะตอม ส่วนด้วย 1 หน่วย AMU ครับ ก็คือจะได้ว่า 12.01 หารด้วย 1 ก็จะเท่ากับ 12.01 นะครับคำตอบในข้อนี้ก็คือ 12.01 นะครับ มวลอะตอมของคาร์บอนที่เป็นไอโซโทปกันตอบ 12.01 นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมได้รับโจทย์ข้อที่ 5 ก๊าซ <laughs> X ห้อย2ที่มีมวล1โมเลกุลเป็น5เท่าของมวล1อะตอมของ C ถามว่ามวลอะตอมของธาตุ X จะเท่ากับเท่าไหร่เมื่อมวลของ C จะเท่ากับ 12 จากสิ่งที่เรารู้คือมวล1โมเลกุลจะเท่ากับมวลโมเลกุลคูณด้วย1 AMU สิ่งที่โจทย์ถามก็คือมวล1โมเลกุลของ X ห้อย2จะเท่ากับ 5 คูณด้วยมวล1อะตอมของ C แทนค่ามวล1อะตอมของ C จะเท่ากับ 12 ดังนั้นไอมวล1โมเลกุลของ X ห้อย2จะเท่ากับ 5 คูณด้วย 12 AMU ครับ ไอ X ห้อย2ก็เหมือนมีอะตอม2อะตอมก็แสดงว่าเป็น x บวก x จะเท่ากับ5คูณ2ดังนั้น 2x ก็จะเท่ากับ60ไอ x เดียวก็จะเท่ากับ30ครับ